ท่านกำลังรับฟัง สถานีเปลี่ยนระบอบสู่ทางออกประเทศไทยเพื่อสันติสุขของปวงชนชาวไทยไต้เงาปีศาจที่แผ่ภัยสามมานิ่นนานผู้คนมอบคลานใต้เหงาดำมุมมองต่ำ ดังต้องมดคาถาสวามิภักดูกรัดด้วยโซตรวนทางจิตวิญญาณมืดบอดทางปัญญาประชาชนผู้คนแค้นดเดเสษเนื้ตอตอบแทนเพราะเชื่อบุญวา,าสนาศูักด์สิทธองมนุษย์กำหนดได้ด้วยบรรดาศักดิ์ลดตัวหมอบตามยอมรักพิสาราร ปิดหูปิดตาปิดกันปัญญาผู้คนเชิดตัวชูตนเนือสิ่งอื่นใดกดเกิดการเวลาเปิดหูเปิดตาผู้คนไหลบา่าสุนทางเสรีเท่าเทียมยกตัวขึ้นเถิดประชาชนผู้ประเสริฐมีเซรีทางความคิด ตีเนกจากุต้องส่งและเห็นปีศาจในกลาบเทวดาสร้างภาพมาอย่างหลอกลวงให้นุ่มล้มงมบงายตายเงาบมดบังไว้ สวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่านครับชวนคิดชวนลุยนะครับวันนี้จะมาแบบนะสั้นๆรือปริบนะครับคือเพิ่งจะได้ข่าวในเรื่องของการที่จะมีการประกาศใช้รัฐธรรมนูญอย่างเป็นทางการนะครับโดยที่มีหมายกำหนดการชัดเจนแล้วนะครับก็เลยอยากจะมาประติดประต่อภาพให้พี่น้องได้ ทำความเข้าใจนะเป็นการสรุปประเด็นบันทึกประวัติศาสตร์ไว้ด้วยว่าตอนนี้เนี่ยนะครับตามหัวข้อ6เมษายน2560วันประกาศสถาปนาระบอบสมบูรณาสิทธิราชย์ใหม่นะครับภายใต้รัชกาลที่10นะก็เราสงสัยกันมานานครับว่าประเทศไทยมันจะไปยังไงจะมีการเปลี่ยนรัฐธรรมนูญไหมทาหารจะลดบทบาทลงไหมประชาธิปไตปนะจะฝังถูกฝังราก มีการปฏิรูปไปสู่การเป็นประชาธิปไตยหรือไม่ก็วันนี้ก็คําตอบชัดเจนที่สุดนะครับชัดเจนที่สุดที่จริงไม่ใช่สิ่งที่ไม่ใช่สิ่งที่เรานประหลาดใจอะไรนะครับเพียงแต่ว่าถ้าจะประหลาดใจบ้างก็คือมาไวัยมาวัยครับที่จริงถ้าจะบอกว่าจะยืดเยื้อนะยืดเยื้อให้การประกาศใช้รัฐธรรมนูญนั้นต้องชนะลอออกไป ก็คือกษัตริย์ไม่เซ็นนั่นเองเมื่อกษัตริย์ไม่เซ็นก็แปลว่าก็ต้องมานั่งแก้นั่งปรับอะไรกันแล้วครับจะปรับยังไงก็แล้วแต่สภาก็ต้องมาประชุมกันอีกแล้วถึงจะยืน่น้ไปใหม่นะครับซึ่งจะใช้เวลากินเวลาก็อย่างน้อยก็เป็นร้อยร้อยวันนะครับแล้วก็มีการนะคำนวณกันว่าแล้วนี่รถแมปการเลือกตั้งการรองรองเนี่ยมันไม่เกี่ยวข้องกันไหมในเชิงการเมืองนั้นนะครับทุกอย่างเนี่ยมันมันสอดประสานกันแล้วเรื่องหลายเรื่องนะครับ นี่บางคนก็คิดลึกนะการออกมาประกาศตัวของดรทักษิณนะครับว่าไม่เกี่ยวข้องปรองดองจะทําอะไรกันไปก็ขอให้ปรองดองกันไปเดินหน้ากันต่อไปไม่ต้องเอาผมไปยุ่งเกี่ยวผมจงรับภักดีต่อสถาบันกษัตริย์ประกาศแบบชัดเจนที่สุดครั้งนี้นะครับเหมือนกับว่านะเรื่องของเรื่องทั้งหมดนี่ผมไม่ได้เคยเกี่ยวข้องผมปล่อยพวกคุณแก้ปัญหากันหมดตัดผมออกจากสมาการแต่ก็อย่าทําร้ายกันในทุก คำพูดทางการเมืองถ้าเป็นถ้าเป็น Public Statement เป็นสิ่งที่พูดต่อสาธารณะเป็นทางการมันไม่มีอะไรซึ่งไม่มีความหมายไม่มีความสำคัญแล้วในระดับของการเมืองระดับสูงนั้นนะครับพี่น้องก็ต้องเข้าใจว่ามันมีปรากฏการณ์ที่มีทั้งการเจรจามีทั้งการนะตอบโต้กันมีการส่งสัญญาณถึงกันนะ,ะเพื่อที่จะเป็นการต่อรองในเชิงอำนาจนะครับ ทีนี้มาดูข่าวกันนิดหนึ่งก็แล้วกันเพื่อจะได้เป็นบันทึกประวัติศาสตร์นะพี่น้องนะบันทึกประวัติศาสตร์ไว้ว่า,ากําหนดหมายกาหนดการที่ว่านี้นะครับเอาของ BBC มาแล้วกันนะครับน่าเชื่อถือที่สุดนะเราไปดูนะครับโปรดเกล้าหมายกําหนดการพระราชพิธีพระราชทานรัฐธรรมนูญฉบับใหม่6เมษายนก็คงทราบนะครับ6เมษายนเป็นวันจักรีนะครับเป็นวันที่เขาสถาปนา,าราชวงศ์ จาก,กรีคะคือวันที่มีการตัดหัวมีการมีการสังหารนะครับสังหารทษทีครับผมกำลังดูข้อความที่เข้ามานะครับพระเจ้าตากสินพูดถึงกอบกู้ประเทศไทยมานะครับแล้วก็วันนั้นก็เป็นวันซึ่งทหารเอกของพระเจ้าตากสินซึ่งได้วางแผน ก่อการรัฐประหารแล้วก็สังหารพระเจ้าตากสินแล้วก็ยกตัวเองขึ้นเป็นกษัตริย์วันเดียวกันนั่นเอง6เมษายนนะครับการทํางานใหญ่ๆทุกครั้งนะครับของทางเจ้าไทยเนี่ยนะครับทางเครือข่ายเจ้าไทยเนะี่ยเขานึกถึงเรื่องเลิกเ,เรื่องยามเสมอนะอันนี้ก็รายงานข่าวของ BBC ีซโดยคุณวัศวัตรนะครับแล้วก็ BBC ไทย อ่านตามนี้นะครับเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาหมายแพร่เผยแร่หมายกําหนดการพระราชพิธีประกาศใช้รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช2 5 6 0นะครับโดยวันนี้นะครับเผยแพร่วันที่3นะครับระบุว่านะครับกษัตริย์ราชรางองณ์เนี่ยชื่อยาวน่วไม่อ่านก็โปรดเกล้าให้กําหนดการประกาศพระราชพิธีประกาศใช้รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย2 5 6 0ในวันที่6เมษายน น15นาฬิกาน,นพรีนางอันตันตสมาคมพระราชวังดุสิตลงท้าหมายกำหนดการสำนักราชวังวันที่1เมษายน2560ลงนามนะครับวันที่1มาประกาศตามข่าววันที่3นะครับในการนี้นะเขาก็จะมนะีพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรณาปโปรดเกล้าให้พระบรมวงศานุวงศ์องคมนตรีคณะมนตรีคณะทูตสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติ คณะกรรมาการร่างรัฐธรรมนูญประธานศาลฎีกาประธานองค์กรอิสระระาชการฝ่ายทหารและพลเรือนเฝ้าทูลละองทุลีพระบาทก็ระบุว่าหลังจากสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยนะครับลงพระบรมพิธายแล้วประยุทธ์จันโอชานายกเนี่ยก็จะเป็นผู้รับพระราชทานรัฐธรรมนูญก่อนจะมีการประทับพระราชาลัญจกรแล้วเชิญไปประทับประดิษฐานบนผานทองที่เสาบัวหน้ามหาสมาคมรัฐธรรมนูญฉบับนี้มาประกาศในวัน ในวันสถาปนาราชวงศ์จัก,กรีนะแล้วก็ประกาศในช่วงที่ร่างในช่วงที่รัฐบาลเผด็จการทหารได้ครองอำนาจโดยสภาซึ่งไม่ได้มาจากการเลือกตั้งของผวงชนเป็นการแต่งตั้งโดยเครือข่ายของกษัตริย์นะครับโดยอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดตามมาตรา44ของคณะคอสชอซึ่งเป็นทหารของนะของวังนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมันก็บอกกันชัดเจนแวะ่ารัฐมนูญฉบับนี้ถ้ามีการเอามาประกาศใช้อย่างนี้ประกาศใช้ในวันที่6เมษายนสะด้วยวันจากกรีวันสถาปนาราชวงศ์เนี่ยก็แปลว่าวันนี้เขาประกาศว่าระบอบการปกครองของไทยนั้นวันนี้เป็นระบอบการปกครองที่กษัตริย์เป็นใหญ่เหมือนเดิมตามรัฐมนูญฉบับใหม่แล้วราษฎรทั้งหลายมึงอย่าได้บังอาจอย่าได้เพเยน้ามึงเลือกตั้งเข้ามาต่อให้มึงได้เกินครึ่ง จาก500นะได้250 260แต่มึงก็จะไม่สามารถจะเทียบได้กับพักคนะณะคณะสภาผู้แทนราษมรที่สภานะครับซึ่งมี250เขาแต่งตั้งนั่นคือสภาของเจ้าของเครือข่ายเจ้า250แปลว่าเมื่อใดก็ตามที่มึงคิดจะเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครอง มึงคิดจะไปแก้กฎหมายเพื่อให้เป็นประชาธิปไตยเพื่อให้ประชาชนได้เปรียบหรือเพื่อไปริดรอนอำนาจของเครือข่ายกษัตริย์ไทยมึงจะมีโทษสูงสุดรัฐมนูญแต่ต้องไม่ได้ถ้าเปลี่ยนแปลงรูปแบบการปกครองทําไม่ได้แล้ววิธีการจะคิดพิจารณาโทษคนที่เกี่ยวข้องหรือแม้กระทั่งรัฐบาลจะทําหน้าที่เพื่อให้ประชาชนชอบอกชอบใจถ้าอันไหนเป็นการจะทําให้ประชาชนพัฒนาหรือไปขัดผลประโยชน์กับกลุ่มเครือข่ายพวกเขาพวกเขาก็มีสิทธิ์จะจัดการได้ดังใจ เพราะวันนี้ได้ยึดทั้งกลไกสภานิติบัญญัติยึดอำนาจรัฐซึ่งต่อไปก็คงจะต้องเป็นคนของเขาเพราะได้ทําลายพรรคการเมืองที่เข้มแข็งที่สุดคือพรรคเพื่อไทยนักการเมืองที่มีอํานาจมีบารมีมีประโยชน์กับประชาชนถูกจับกลุ่มคุมขังถูกยึดสิทธิในการจะลงรับเลือกตั้งวันนี้ถ้าจะบอกว่าเป็นระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ใหม่ไม่ผิดนะครับไม่ผิด หมายกำหนดการสำนักราชวังระบุรายละเอียดว่าหลังจากพระวัตทรงลงพระบทมราชัยแล้วเนี่ยนะครับก็ประยุทธ์จันโอชาจะเป็นผู้รับพระราชทานรัฐมนูญประยุทธ์จันโอชาเป็นนายกตัวแทนของประชาชนไหมครับรับมาคือโจรร่างโจรสั่งให้ปล้นอำนาจประชาชนแล้วสั่งให้ร่างรัฐมนูญแล้วสั่งให้หัวหน้าโจรนั่นแหละเป็นคนรับรัฐรมนูญถามว่ารัฐมนูญฉบับนี้เป็นรัฐมนูญของคนไทยหรือไม่นะครับ ก็ตามนี้ก็คือรัฐบ,บาลแก้ไขรัฐมนูลตามข้อสังเกตพระราชทานเสร็จแล้วกษัตริย์ก็ให้รัฐมนูลชั่วคราวแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่4นะครับอ,อ,อันนี้อันนี้เป็นในเป็นหัวข้อข่าวมากกว่านะครับคือเราต้องย้อนไปอีกนิดหนึ่งว่ารัฐมนูลฉบับนี้ก่อนที่มาถึงวันประกาศเนี่ยก็ได้มีการสั่งให้ไปแก้ไขแต่ว่าที่แก้ไขนั้นนะครับหลอกเราไม่ได้นะครับไม่ได้แก้เพื่อเป็นสิทธิ์ของประชาชนหรือว่าไปแก้ไขส่วนที่จะทําให้ เป็นประชาธิปไตยนะครับแต่แก้เพื่อความสะดวกของกษัตริย์เพื่ออำนาจของกษัตริย์มั่นคงขึ้นไปอยู่ข้างนอกไม่จําเป็นต้องนะไปอยู่ต่างประเทศมีความสุขกับอีหนูซื้อเครื่องบินลําใหม่นะทำยังไงก็แล้วแต่เนี่ยไม่จําเป็นต้องมารับผิดชอบในบ้านในเมืองเกิดเรื่องด่วนขึ้นมาจะประกาศอะไรจะทํางานอะไรเนี่ยนะครับกษัตริย์ไม่ได้อยู่ไม่เป็นไรไม่ต้องมีใครมาแทนนะครับก็อันนั้นคงเป็นข่าวเก่านะครับ 84ปีรัฐนูนไทยเมื่อไหร่จะหยุดรัฐประหารได้นะครับไม่มีทางนะครับวันนี้จริงๆเขาไม่ได้รัฐประหารโดยกําลังทหารดีแล้วนะครับพอรัฐรัฐประหารโดยกาลังทหารได้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดกดหัวประชาชนได้แล้ววันนี้ก็จะรัฐประหารแบบถาวรด้วยการใช้รัฐธรรมนูญฉบับที่เขาคิดว่าจะร่างจะจะมีการแก้ไขไม่ได้นะครับก็ถ้าดูไทม์ไลน์นะเส้นทางรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยนะครับ7สิงหา59ออกเสียงประชามติร่างนะครับปีที่แล้วนะครับ นะสิบสิงหากกตรับรองผลประชามติเป็นทางการนะครับก็ทันทีทันใดเลยนะครับพอมาอีกนะสองเดือนสามเดือนนะประยุทธ์จันโอชาน,นำร่างมนปรฉมับผ่านประชามติขึ้นทูลเก้าอีกสองเดือนนะครับสำนักราชเลขาธิการทำเรื่องมาถึงรัฐบาลว่าให้แก้ไขาสามสี่เรื่องนะครับก็ปรากฏว่าเป็นเรื่องเราดูกันแล้วเนี่ย ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องหัวใจสําคัญเชิงโครงสร้างอํานาจเลยแต่เป็นเรื่องของกษัตริย์ล้วนๆน,นะครับ11มกราคมวิษนุเครือง,งามรองนายยกฝ่ายกฎหมายเปิดรายชื่อคณะกรรมการกฤษฎีกาเพื่อดำเนินการยกร่างมาตราที่จะแก้ไขนะครับให้เป็นไปตามข้อสังเกตของกษัตริย์ก็มีคนขึ้นมาร่าง11คนแต่ละคนก็หน้าตาก็เราเห็นกันไปแล้วนะครับก็ชุดเดิมก๊กเดิมครับ 13มก,กราคมสองวันให้หลังนะครับเห็นชอบ3ามวาระรวดให้แก้ไขรัฐมนุนชั่วคราวห้าเจ็ดเพื่อให้ในายกขอรับพระราชทานร่างรัฐมนูญทีผ่ผ่านการออกเสียงประชามติกับมาแก้ไขเพิ่มเติมได้คืออะไรก็ตามทําได้ดังใจค,ครับสามวาระรวดประชุมกันวันเดียวนะสิบสามก,กราคมอันบทอันจะแก้ไขอย่างเนี้ทำกันได้ทันทีดังใจนะครับแต่รัฐมนูนฉบับที่ผ่านไปแล้วเนี่ยนะครับผ่านไปแล้วเนี่ยถ้าจะแก้ไขโอ้โหพี่น้องต้องเอามาแคะดูนะมันเลวร้ายที่สุด วันนี้ประเทศไทยได้ก้าวย่างเข้าไปสู่การเป็นเผด็จการแบบเบ็ดเสร็จโดยมีรัฐธรรมนูญเพราะรัฐที่รัฐธรรมนูญคือตัวรัฐธรรมนูญนั้นนะครับภาพลักษณ์ของการที่ฉนะบับแรกก็คือราชการที่เกตพระราชทานลงมาทุกครั้งก็ต้องเป็นการพระราชทานนะครับวันนี้เนื้อหาสาระนี่นะครับมันไม่ใช่เป็นรัฐธรรมนูญที่เรียกว่าการชัดเจนพระราชทานจริงๆครับเป็นไปเพื่อที่จะให้สถาบันกษัตริย์นั้นคงอยู่ นะครับในลักษณะที่ครอบหัวประชาชนได้อย่างเป็นเสร็จเด็จขาดโดยเครือข่ายที่ทรงพลังทรงอํานาจเหนืออํานาจประชาชนในทุกอน,นุ17กุมภานะครับนายกรัร่นงรนับมนูลฉบับที่ผ่านการออกเสียงประชามาตินั้นนะครับขึ้นทูลเกา17กุมภานะครับ18กุมภา18มีนา17มีนานะครับก็1เดือนตอนนี้ก็ปลายเดือนก็ประมาณเดือนครึ่งนะครับก็วันนี้เนี่ยเราก็สงสัยว่าจะนะครับ โปรดเก้าหรือไม่วันนี้เรียบร้อยแล้วครับนะครับไม่นานก็เป็นไปตามกดการคือพวกเราเนี่ยนะครับในเชิงการเมืองเนี่ยเราก็นะครับตั้งข้อสังเกตกันไปว่าเอเอ,เอกษัตริย์เนี่ยนะครับเขาจะเขาจะรับรัฐมนูลฉบับนี้ไหมนะเขาจะรับรัฐมนูลฉบับนี้ไหมจะให้นะเพื่อจะให้ประเทศชาติมันพ้นจาก ปัญหาที่มันขัดแย้งกันอย่างที่มันผ่านมาเนี่ยเพราะเชิงโครงสร้างอํานาจรัมนุฉบับนี้เป็นฉบับที่เลวร้ายที่สุดนะครับที่มาก็ไม่ชอบทาคนร่างก็ไม่ได้เป็นตัวแทนพวงชนเนื้อหาสาระที่เป็นเผด็จการสุดๆนะครับก็ปร,รากฏว่านะครับไม่มีข้อสงสัยแล้วครับเขารับครับรับนะแล้วก็รับอย่างรวดเร็วเต็มใจด้วยก็เราก็เดาก็นว่อาจจะไม่มีการเลือกตั้งหรือเปล่าไอ้ที่เราเดาเนี่ยเหมือนกับการรัฐป,ประชามติเนะี่ย คิดหรือว่าเขานะเราก็คิดว่ามันคงไม่ให้ทําประชามติแล้วมันก็ประกาศใช้เลยที่ไหนได้ครับอยูยูมันให้มีประชามติแล้วมันวางแผนทุกอย่างไม่ให้มีการต่อต้านสักอย่างแล้วมันก็รวบหัวรวบหางนี่คือระบบะเผด็จการซึ่งเขาใช้กันแบบทื่อๆนะแล้วคนไทยบางส่วนก็ไปสนับสนุนด้วยนะนี่คือความจริงติ้งบันทึกให้ถึงลูกหลานเหรนหลนว่านี่ครั้งหนึ่งเนี่ยเมืองไทยมันเป็นอย่างนี้นะครับ วันข้างหน้าลูกหลานเหลนทั้งหลายอย่าได้ให้ใครหน้าไหนมันเป่าหัวพี่น้องประชาชนอำนาจสูงสุดเป็นของพวงชนอย่าให้ใครหน้าไหนก็ตามมาทําลายความชอบธรรมภาพลักษณ์ของตัวแทนพวงชนเสร็จแล้วนะครับมันก็บอกว่าตัวแทนพวกเองนะ่ยมันไม่ดีเพราะนั้นเนี่ยต้องให้พวกข้าควบคุมนะมันเลวร้ายทั้งหมดเพราะนั้นต้องไปคุมมันทั้งหมดอย่าให้มันทางานอย่าให้มันมีสิทธ์ ทุกอย่างมันต้องอยู่ภายใต้การควบคุมิของพวกข้าใต้อํานาจของกษัตริย์นะครับพใหญ่แล้วแนส่วนนให้ประชาชนอยู่ เคารพกัรสิทธิทเสรีภาพให้มีหลักมีเกณฑ์มีคือมีแปรบ้านเมืองถ้าไม่มีคือมีแปรไม่เอาหลักเอาเกณฑ์มันไม่มีใครคนใดคนหนึ่งหรอกที่ดีถึงขนาดจะทําให้บ้านเมืองนะครับเป็นที่ยอมรับอยู่กันโดยสามัคคีแล้วก็ผลประโยชน์เป็นของประชาชนเพราะกลุ่มใดมีอํานาจกลุ่มใดเขียนกฎกฎหมายกลุ่มใดได้ใช้อํานาจกลุ่มนั้นก็ได้ประโยชน์แล้วกลุ่มใดที่ว่าน,นี้มันจะต้องเป็นตัวเป็นประชาชนแล้ว ใครจะเข้าไปใช้อำนาจตรงนี้ก็ต้องเป็นผู้ที่มาจากประชาชนแล้วต้องมีการตรวจสอบแล้วก็ต้องรับผิดชอบต่อประชาชนต่อผลประโยชน์และความรู้สึกสิทธิเสรีภาพของประชาชนนะครับก็วันนี้จริงๆเนี่ยจะพูดแค่นี้ครับพี่น้องนะครับไม่ได้มีประเด็นอะไรจือลึกที่ได้นําเสนอนะครับแต่ว่าให้ประกาศเอาไว้ว่าปรากฏการณ์ที่มันเกิดขึ้นนี้นะครับแปลว่าวันนี้เขารวบอํานาจได้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดแล้ว คุณทักษิณที่ออกมาประกาศอย่างนั้นพร้อมกับการมาประกาศใช้รัฐธรรมนูนก็แปลว่าต่อไปนั้นนะครับเปอร์เซน์ที่จะมีการเลือกตั้งเร็วกว่าที่คิดสูงมากวันนี้นะครับการเคลื่อนไหวของกลุ่มที่อยากจะไปเล่นการเมืองหรือมองเกมแล้วว่าเข้าตกลงกันเนี่ยนะประเทศไทยเนี่ยยังไงก็จะต้องมีการเลือกตั้งแล้วการปลองดองที่ว่าก็แปลว่ามึงปรองดองภายใต้รัฐธรรมนูนของกูคือมึงเนี่ยทำอะไรพวกกูไม่ได้กูขี่หัวมึงอยู่ นั่นคือการยอมรับรัฐธรฐรมนูญฉบับปี2559ใครก็ตามที่ได้ลงชื่อลงประชามติรับรัฐธรรมนูญฉบับโจรฉบับเด็จการฉบับนี้ก็ให้รู้ว่าคุณนั้นได้มีส่วนหนึ่งในการสร้างประวัติศาสตร์ในการยอมรับให้อำนาจของเจ้าและเครือข่ายเจ้ามาเหยียบหัวประชาชนคุณเลือกใครไปก็ตามต่อไปวันข้างหน้าถ้าไม่ยอมทําตามสิ่งที่ไอ้พวกนี้ซึ่งต่อไปคสอชอมันก็จะมีอำนาจคุมการเมืองอยู่นะครับ เป็นตัวแทนของรัฐนายทหารที่ขึ้นมานะครับรุ่นต่อไปที่จะรับหน้าต่อจากคอสอชอก็จะเป็นนายทหารที่นะครับจงรักภักดีแล้วก็พิทักษ์รักษารัฐมนูนฉบับนี้แล้วก็เครือข่ายของของราชาธิปไตยหรือนะครับทั้งหมดก็คือรักษาระบอบราชาธิปไตยนะครับนี่คือปรากฏการณ์ที่มันเกิดขึ้นแล้วพี่น้องคนไทยบางส่วนได้ไปนหนุนให้มันเกิดขึ้นวันนี้จะแก้อย่างไรนะครับ รัฐธรรมนูญฉบับนี้เขียนไว้ให้หสําหรับที่แก้ไขไม่ได้เลยเนื้อหาสาระนะครับการหมิ่นเจ้าการไปพิาพากษาว่าจะขอเปลี่ยนรูปแบบการปกครองมันไม่ให้ฮะมันไม่ให้เพราะฉะนั้นก็รู้ได้เลยว่าการประกาศตัวเป็นสาพานรัฐมันถึงถูกเจมิมเจมิจมโจมโจมตีเสียตั้งแต่วันเริ่มแรกสามเดือนแรกที่เขาทํากันเพราะนี่คือการประกาศเป็นศัตรูกับระบอบก,กลไกที่เขากําลังสถาปนานะครับวราหน้าที่ของประชาชนวันนี้ ก็ต้องสนับสนุนแนวทางที่จะต้องไปล้มระบอบเปลี่ยนระบอบยึดอํานาจคืนเป็นของประชาชนอย่าได้หวังผลของการเลือกตั้งใดๆนักการเมืองจะมาเล้าโลมปฏิโลมใดๆก็ตามพี่น้องจงรู้เอาไว้ว่าวันนี้การเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นในวันข้างหน้าเร็ววันนี้เป็นการเลือกตั้งเพื่อสร้างความชอบธรรมให้กับระบอบราาประชาธิปไตยตามกลไกรัฐธรรมนูญที่ได้เขียนไว้ครอบหัวเราแปลว่าเขาปล้นเราเบ็ดเสร็จเด็ดขาดแล้ววันนี้นะครับตอกฝาโลงแบบสนิท แปลว่าทิศทางในการต่อสู้ในระบบรัฐสภาไม่มีทางที่จะทำให้เกิดประชาธิปไตยได้เพราะกลไกที่คุมทั้งหมดอย่างเหนียวแน่นนั้นเป็น,นกลไกของระบบสมบูรณาญาสิทธิราชใหม่นะครับผมฝากข้อพิจข้อมูลในพี่น้องไว้ตรงนี้นะครับก็เป็นโจทย์ที่เราต้องแก้กันต่อไปนะครับต้องสู้กันแล้ววันนี้ไม่มีทางอื่นต้องเปลี่ยนระบอบเพราะระบอบที่มันอยู่นี่มันวางรากฐานเป็นทางการแล้วเป็นระบอบกษัตริย์ เป็นใหญ่แล้วก็เครือข่ายกษัตริย์เป็นใหญ่จะก,กลายเป็นรัฐทหารเป็นกึ่งรัฐราชการแล้วประชาชนนั้นก็จะได้รับความทุกข์ยากลาบากเหมือนวันนี้แล้วมันจะยิ่งเลวร้ายยิ่งกว่าวันนี้เพราะในเมื่อเขาเป็นอย่างนี้แล้วเขาก็จะต้องบีบต่อไปจนกระทั่งประชาชนนั้นยอมตัวนะครับคลายตัวอ่อนตัวไม่สามารถจะต่อสู้ขัดขืนแล้วที่สุดเขาก็จะเป็นเหมือนงูเหลือมกลืนไปเรื่อยๆกลืนไปเรื่อยๆวันนี้ถ้าเทียบไปแล้วก็คืองูเหลือมนั้นบีบนะ ตัวเราจนกระทั่งกระดูมันกรอบหมดแล้วส่วนให,ใ,หใหญ่เนี่ยกลายเป็นเล็กหมดแล้วนิ่มหมดแล้วต่อไปก็จะเป็นการกลืนแล้วเขาหวังว่าจะกลืนแบบนะครับหวานขออีแรงและพี่น้องประชาชนนะครับที่เรามาลุกมาต่อสู้กันเนี่ย<อ>เขาก็จะบีบ้พวกเราเป็นคนชั่วคนร้ายนะครับ<ๆ>เป็นตัวที่ทําให้บ้านเมืองเลวร้าย<ๆ> <erez S 1> เขาจะเลือกตั้งกันไปแล้วการต่อสู้ไม่ง่ายแล้วนะครับวันนี้จะต้องสามัคคีกันต้อ,องข้อมูลไปให้พี่น้องประชาชนแล้วต้องเตรียมเรียวมรวมเนื้อเรียตัวกันรวมเนื้อรวมตัวกัน เราไม่จําเป็นต้องโฉงฉางวันนี้แล้วครับนะครับ,นะรบลุกขึ้นมาวันนี้ก็ก็ตายนะครับโดนเขากดหัวแต่ว่าเราสามารถจะทางานใต้ดินทํางานเชิงความคิดนะครับแล้วก็ประสานง,งานกันในเชิงอื่นใครทําอะไรได้ก็ทําในทุกจุดที่ทําได้แล้วให้แน่ใจว่าพลังของประชาชนที่ตื่นรู้กับสภาพปัญหาตรงนี้โครงสร้างที่เขายัดให้เราตรงนี้นะครับมีภูมิรู้มีความเข้าใจมากแล้วก็ต้องการจะเห็นการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ให้เกิดงอกขึ้นทุก หมู่บ้านตำบลอำเภอจังหวัดให้รู้ไว้ว่าต่อจากนี้ไปเขาก็จะเล่นจิตตามทิยญาในระดับหมู่บ้านตำบลอำเภอจังหวัดแข่งกับเราเหมือนกันแล้วก็จะส่งตัวแทนนะครับไปจับหูจับตาดีไม่ดีตั้งมวลชนอะไรขึ้นมาเหมือนกันงานของเราข้างหน้าต่อไปเนี่ยไม่ง่ายพี่น้องต้องช่วยกันทําอย่าไปหวังให้คนนั้นคนนี้มาทําเพราะถ้าพี่น้องไม่รุกคืบในระดับท้องที่ในประเทศไทยแล้วยังมีกลุ่มที่ยังหลงผิดแล้วมาช่วยเผด็จการ แล้เตรียมการเขาก็จะแบ่งแยงกและปกครองประชาชนฆ่ากันตายไม่เป็นไรเขาจะอยู่ข้างบนนะครับแล้วใช้เครื่องมือของเขาจัดการกับไอ้พวกหัวก้าวหน้าเพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้องมีภารกิจากร่วมกันในการที่จะต้องลุกขึ้นมาสร้างประชาชนตาสว่างให้เขาเห็นนะครับกงจักกับดอกบัวมันแยกกันชัดเจนแล้วให้เขามาช่วยกันลุกขึ้นมาเปลี่ยนประเทศนะครับโดยเริ่มต้นให้มีการจัดตั้งในระดับ นะหมู่บ้านำตำบลอำเภอจังหวัดของพี่น้องแล้วนั่นคือฐานสำ,สำคัญสำหรับการเปลี่ยนแปลงโดยสันติถ้าพี่น้องไม่ทำแล้วมันไม่ดีพอนะครับใครก็ตามประกาศจะเป็นผู้นำเนี่ยผู้นั้นก็จะโดนบีบแล้วก็ความสำเร็จจะยากจะสำเร็จไดก้ก็อาจจะกลายเป็นสงครามกลางเมืองซึ่งเป็นเรื่องที่เสียหายอย่างหนักวันนี้ประเทศไทยจำเป็นต้องมีพี่น้องมาช่วยกันลุกขึ้นเพื่อพาประเทศให้พ้นจากวงจรอ,อุบาทวพ้นจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ใหม่ นะครับวันนี้พอแค่นี้ก่อนแล้วเราพบกันใหม่โอกาสหน้าพี่น้องผมจะมาสั้นๆอย่างนี้นะครับให้ข้อคิดให้แนวทางแล้วก็ดีพรายิ่งแนวทางที่พี่น้องจะทํากันได้ปฏิบัติกันได้นะครับไปเสริมกระบวนการของนะครับเปลี่ยนระบอบแบบสาพันธรัฐแล้วก็แบบสาธารณรัฐนี่แหละนะครับแล้วก็แบบประชาธิไปไตยนะครับแบบโลกร้อมประเทศไทยของเสรีไทยนะครับช่วยกันทั้งหมดในทุกทางที่เราทําได้เพราะประชาชนจําเป็นต้องช่วยกันแก้ปัญหานะครับช่วยกันเปลี่ยนระบอบจากสมบูรณาญาสิทธิราชย์ใหม่ เป็นระบอบประชาธิปไตยที่แท้จริงสวัสดีครับ